ใจคนมันมีเรื่องราวซับซ้อน บางคราวก็อยากที่จะเข้าใจ บางทีที่เราเกิดความท้อแท้ หวาดหวั่นหมดแรงจะเดินก้าวไป แต่ท้องฟ้าบางทีก็ให้ความหวัง โดยที่เราไม่รู้ตัวก็จริงที่จะมองไป บนฟ้าโดยที่ไม่รู้ทำไม เมื่อความท้อแท้เริ่มเข้ามาในใจ เพื่อคิดหาหนทาง บางครั้ง ที่เราได้มองออกไปในฟ้ากว้าง มันทำให้เราได้เห็นคำตอบที่เคยเลือนลาง และได้ปลอบใจตัวเอง ว่าฟ้ากว้างและยังมีทางให้เราได้เดินให้เลือกมากมาย สุดขอบฟ้าในโลกที่แสนกว้างใหญ่ จะสักแค่ไหน ฟ้ากว้างและยังมีทางให้คนที่มีหัวใจแน่วแน่ ไม่มีรางวัลให้คนอ่อนใจยอมแพ้ ตั้งแต่ยังไม่ลอง ทุกครั้งที่เราเกิดรอยแผล รอยจางไม่อาจหายไป มันเตือนในใจเราเสมอ ว่าคนเอ่ยจะสักเท่าไร บางทีถ้ามันจะเลวหรือร้าย ลองปลายมองด้วยสายตา มองไปที่ท้องฟ้า ให้ความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจน้อยๆเมื่อความท้อแท้รบกวนจิตใจบ่อยๆ เพื่อคิดหาหนทาง บางครั้ง ที่เราได้มองออกไปในฟ้ากว้ มันทำให้เราได้เห็นคำตอบที่เคยเลือนลาง และได้ปลอบใจตัวเอง ว่าฟ้ากว้าง ยังมีทางให้เราได้เดินได้เลือกมากมายสุดขอบฟ้าและโลกที่แสนกว้างใหญ่ จะสักแค่ไหน ฟ้ากว้างและยังมีทางให้คนที่มีหัวใจแน่วแน่ไม่มีรางวัลให้คนท้อใจยอมแพ้ ตั้งแต่ยังไม่ลอง ฟ้ากว้างและยังมีทางให้เราได้เดินได้เลือกมากมายสุดขอบฟ้าในโลกที่แสนกว้างใหญ่ จะสักแค่ไหน จะสักแค่ไหน จะสักแค่ไหน
สวัสดีครับผมครับรายการ
สวัสดีครับ
BARBER MUSIC และวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากนะครับคุณแอ๊ด โฆษิตครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับเขาเรียกอะไรอะเสียงออกแหบๆเสน่ห์นะเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่ครับชื่อเพลงว่าอะไรครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ เพลงฟ้ากว้างครับ
ผมฟังนี้แบบชิลดี
ก็พยายามใช้
ครับ
กลุ่มทางคอร์ดที่มันฟังแล้วดูอบอุ่นอบอุ่นหน่อย
เพลงนี้ที่มาที่ไปเป็นไงครับ
เป็นเรื่องของรุ่นน้องมีวันหนึ่ง inbox มาหาผมบอกว่านะ ชีวิตคืออะไรวะบอกมึงอกหักใช่ไหมเนี่ย
รู้เลย
<laughs> รู้เลย
<laughs> รู้เลย
เราก็เดาอะ
ครับ
ก็เลยให้กำลังใจมันไปอย่าไปคิดมากมึงดูโลกนี้มัน
อืม อืม
กว้างใหญ่ขนาดไหนมึงลอง
อืม
จินตนาการนั่งอยู่บนดาวเทียมอะแล้วมองมาที่โลกดูดิ
อ่า
มึงเห็นชีวิตคนบนโลกนี้มัน เรื่องราวเยอะแยะมากมายที่มันแบบ
อ่า
ไม่ใช่มีแต่ความรักเรื่องเดียวชีวิตเรา
อ๋อ
มีเรื่องอื่นให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะมากมาย
มุมมองของพี่แอดเขานะครับแบบคือมันความรักมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะสำหรับชีวิตเราที่มันจะต้องเจอกับปัญหาแต่มันไม่ใช่เรื่องเดียวอย่างที่ว่าจริง
ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
ใช่ครับ <laughs> มันมีเรื่องอื่นอีกเยอะอย่าเอาอันเนี้ยขึ้นมา พอมีปัญหาปั๊บทำให้ชีวิตต้องเป๋หมดนี่ก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่ตอนที่ทำ
ครับ
น้องที่เรียบเรียงดนตรีเพลงนี้
ครับ
คือเพลงมันจบแล้วแหละแต่เขายังบอกมันยังไม่สุด
ครับ
ผมอยากได้เสียงของพี่พลายปฐมพรใส่ไปตรงกลางเพลง
อ่า เพลงนี้มีเสียงของพี่พายปฐมพรด้วย
ให้ ใช่ครับเลยให้พี่พลายมา
อ๋อ
featuring ช่วงกลางเพลงคือเมื่อ10 ปีก่อน
ครับ
ผม ผมแต่งเขียนเพลงแรกชื่อ
อ่าครับผม ครับ
เพลงเพื่อนมีเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อนปลาย
ครับ
เอาเพลงนี้ให้พี่ปลายฟังแกฟังแล้วแกชอบแกก็เลยชักชวนผมไปเล่นเปิดให้แกที่คอนเสิร์ตที่โอเวอร์โทน
ครับ อ่า
นั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่น เหมือนพี่ปลายเปิด
ครับ
ประตูถนนสายดนตรีให้ผมเดินเข้ามา
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นผมก็
ครับ
มีกำลังใจเลย
โอ้เยี่ยม
เขียนเพลงแล้วมีคนฟัง
ครับโอ้
แล้วก็เริ่มเขียนเพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ โหไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
สมัยตอนนั้นยังเล่นดนตรีกลางคืนอยู่ด้วย
ก่อนที่จะมาเป็นแอ๊ด โฆษิตทำอะไรยังไงมาก่อนครับ
ตอนนั้นก็ทำงานประจำด้วยแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืน
อ๋อ ทำงานประจำอยู่แล้ว อ๋อเล่นดนตรีกลางคืนอ๋อควบคู่กันไป
ใช่ สองกระเป๋า
สองกระเป๋า
ซ้ายขวา
<laughs> อ่าดีครับดี ทุกวันนี้มันต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะ
ครับแล้วก็
ครับ
การอดิเรกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
พวกทำเครื่องหนัง handmade
อ๋อนี่ทำเครื่องหนังด้วยเหรอครับ
ขายด้วยฮะ
อ๋อ
เรามีความรู้สึกว่า ทำไมเครื่องหนังมันแพงจังเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากลองทำใช้เอง
เออครับ
อีกอย่างก็คือ เห็นแบบในที่เขาทำมาแล้ว
ครับ อ่า
ไม่ถูกใจเราเลยอยากทำเองซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่าบอกนะแบบไปจับจระเข้มาแล้วถลกหนังเอง
แล้วเอาไป
อ่ะไม่ใช่
ก็หลังจากนั้นก็ทำเพลงมาเรื่อยๆครับแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆ
คือเราเขียนเพลงเก็บมาเรื่อยๆครับ
ปล่อยลง YouTube ก็
อ่า
เริ่มมีคนติดตามฟัง
ครับ
เรื่อยๆก็เล่นตามงานคอนเสิร์ตทั่วไปผมจะเล่น2คนกับเพื่อนคนหนึ่ง
อ๋อมีสองคน
ชื่ออันครับเล่น percussion ให้
อ๋อ โอเค
แล้วก็เกาะกลุ่มไปกันกับเพื่อนๆกันเลย
อ๋อครับผม
คนนั้นชวนมั่งคนนี้ชวนมั่งก็ไปเดินทางดนตรีกลางคืนก็
ครับ
เลิกเล่นมาได้หลายปีแล้วประมาณ
เล่นนานไหมครับดนตรีกลางคืน
10 ปีอยู่ครับ
10 ปีขึ้นเลยใช่ไหมทุกวันนี้ยังมีไปเล่นอยู่ครับเล่นกลางคืนไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ไม่มี ส่วนใหญ่เล่นตามงานคอนเสิร์ตมากกว่าเล่นเพลงของตัวเองละ
อ่า อันนี้คือพูดง่ายตอนเนี้ยเรามีเพลงของเราแล้วเราก็เล่นออกคอนเสิร์ตทัวร์แล้วก็ตามงานอีเวนต์อย่างเดียวเราไม่ได้เล่นกลางคืนแล้วก็เลยมาเป็นแอ๊ด
ครับ ใช่ ใช่
โฆษิตทุกวันนี้นะครับผมเพลงที่สองยังไงครับผม
ครับ ชิวๆอีกเหมือนกัน
อ๋อชิวๆเหมือนกันนะชื่อเพลงว่าอะไรครับ
อันนี้ก็ ชื่อเพลงอยู่เป็นเพื่อนกัน
อยู่เป็นเพื่อนกัน
อันนี้อารมณ์แบบ
ครับ
แคมปิ้งหรือนั่งชิลชายทะเลหรือว่าเที่ยวภูเขาอะไรเงี้ยอากาศดีๆกำลังดีๆอย่างเงี้ยรุ่นน้องเราก็
อ่า ครับ
ขอตัวนอนก่อนก็อย่าเพิ่งหนีไปนอนในเต็นท์อะไรเงี้ยนั่งเป็นเพื่อนก็ได้ไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดอะไรเลยหลับอยู่ข้างๆก็ได้แต่
<laughs> อ่า
ขอให้กูมีเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยก็ได้เป็นพอยต์มาเขียน
โอ้
เพลงนี้ได้เรื่อง
สามารถเอาสถานการณ์เลยนะตอนนั้นนะจับมาเขียนเป็นเพลงได้หมดอ่า
หยิบจับมาเขียน มันเหมือนเขียนเรื่องความเหมือนกันนะหนังสือเรื่องยาวเอามาย่อให้สั้น
อ่า อ่าครับ
เรื่องสั้นไปขยายความมันก็
โอ้
เขียนเพลงมันสนุกตรงนี้
แดดทอแสงลาแนวคงได้เวลาตะวันลาลับ ไปพักผ่อน ปล่อยให้ฉันตื่นนอน มาทักทาย ที่ขอบฟ้า ทุกค่ำคืน นั่งใจลอยมองไปตรงที่ขอบฟ้ากำลังเปลี่ยนสี สุขที่แสนจะธรรมดานี้ จะมีใครเข้าใจ อยู่อาบแสงจันทร์กันก่อนเป็นไรอย่าเพิ่งไปไหน อยู่ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงลม ทิ้งเรื่องราวที่มันคืนคมปล่อยให้ลมพัดไป ไม่ต้องเอ่ยคำใด แค่ให้รู้สึกว่ายังมีใคร อยู่เป็นเพื่อนกัน จันทร์และดาวเต็มฟ้าสวยงามนักหนาหลอกให้เราหลงจนลืมเวลา นาฬิกายามนี้ไม่มีความหมายขึ้นอยู่ที่ใจหาใช่เวลา ไม่เคยเอาอารมณ์เป็นใหญ่ แค่เพียงใช้อารมณ์เป็นหลัก ในยามนี้ อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงลม ทิ้งเรื่องราวที่มันคืนคม ปล่อยให้ลมพัดไป ไม่ต้องเอ่ยคำใด แค่ให้รู้สึกว่ายังมีใคร อยู่เป็นเพื่อนกัน จันทร์และดาวเต็มฟ้าสวยงามนักหนารอให้เราหลงจนลืมเวลา นาฬิกายามนี้ไม่มีความหมายขึ้นอยู่ที่ใจหาใช่เวลา ไม่เคยเอาอารมณ์เป็นใหญ่ แค่เพียงใช้อารมณ์เป็นหลักในยามนี้ อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่เป็นเพื่อนกัน
ผมว่าจิบไปด้วย ฟังเพลงพี่แอดไปด้วยนี่โห
พูดถึงความสุขเล็กๆน้อยๆที่หาได้ง่ายๆ
คือคนเราอ่ะ การที่ จะรักจะชอบหรือความสบายใจไม่สบายใจ มันอยู่ที่เรามันอยู่ที่เราเองถูกไหมครับ
ครับอยู่ที่
ในการที่มองเองนะ
วิธีคิดวิธีที่เรารู้สึก
ถ่ายทอดคือเนี่ย นั่งบางคนนั่งอยู่เนี่ยจุดเดียวกัน ผมไม่มีความสุขพี่ก็อาจมีความสุขเนี่ยอยู่จุดที่เดียวกัน มันเป็นที่เราถูกไหม
เป็นที่เรา
มุมมองของเรา
ครับ
เหมือนอย่างเพลงตะกี้ธรรมชาติอย่างที่พี่เขาบอก อยู่กับธรรมชาติแค่นั้นแหละสบายใจ
เดี๋ยวเพลงที่3นี่จะเป็นเพลงเศร้าละดึงอารมณ์เลย
เดือดลมเลย เพลงที่3ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ผ่านสายลมถึงดวงดาวครับ
โอ้
เขียนให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งของผมที่
เพื่อนสนิทครับ
จากไปแบบกระทันหันอะไร
โอ้
ก็เลย เกิดความทุกข์ขึ้นในใจ
ครับ
เขียนเพลงนี้ให้มัน
ครับ
โดยจินตนาการว่าเราเขียนจดหมายเป็นจดหมายผ่านสายลม
ครับ
ไปถึงมันที่เป็นดวงดาวดวงใดดวงหนึ่งบนฟ้าเพลงนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่ออัลบั้ม
อ๋ออัลบั้มอ่ะเด
ดวงอัลบั้มผ่านสายลมถึงดวงดาว
ี๋ยวเราจะมาพูดถึงอัลบั้มเนาะเพราะว่า พี่แอ๊ด โฆษิตนะครับ ทำเป็นอัลบั้มซีดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกทีตอนนี้เราไปฟังเพลง ของพี่แอ๊ดเพลงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ
ฉันนั่งมองใบไม้ ที่ร่วงหล่น ก้านที่เคยทานตน มันปลิดปลิวพัดไป เหลือเพียงกิ่งใหญ่น้อยลำต้นถูกทิ้งให้เดียวดาย เฝ้ารอวันโปรยปลาย จากสายฝนใหม่ นาฬิกาชีวิตของคนย่อมแตกต่าง ผ่านคราวถึงเวลาบ้าง ไม่อาจหลีกพ้น ฉันต้องมองชีวิต ของผู้คน ไม่มีใครหลีกพ้นร่วงหล่นตามกาลเวลา หากเพลงนี้มันมีพลังพอจะยั้งความเศร้า ให้มันช่วยบรรเทา ความเจ็บปวดได้ไหม ฉันอยากครวญคร่ำบอกฟ้าซ้ำๆว่าเธอได้จากไป สิ่งที่อยู่ในหัวใจ ของฉัน จึงกลั่นเป็นน้ำตาฉันไม่อาจร้องขอให้เธอกลับคืนมาได้ไหม จึงเขียนความรู้สึกภายในกลั่นเป็นจดหมายผ่านสายลม ส่งให้ดาวดวงใดดวงหนึ่งที่ส่องนวลไร้แสงได้พบ และหวังว่าดาวดวงนั้นจงเป็นเธอ ดาวไม่เคยเลือนหายจากท้องฟ้าแม้ตอนกลางวัน มันยังอยู่อย่างนั้น รอตะวันลับหาย รอเวลาเปล่งแสงกับเพื่อนพ้องดวงดาวมากมาย จนเหลือดวงสุดท้ายก่อนรุ่งสางของวันใหม่ ส่วนฉันขอเพียงให้ฉันมีพลังอยู่ในความเศร้า ให้เธอจงสุขสกาว อยู่บนฟ้า ฉันเข้าใจทุกอย่างเป็นกฎเกณฑ์ของกาล เวลา ทุกคนต่างที่มา แต่ล้วนมีที่ไป ไม่ต่างกัน หากเพลงนี้มันมีพลังพอจะยั้งความเศร้า ให้มันช่วยบรรเทา ความเจ็บปวดได้ไหม ฉันไม่อยากครวญคร่ำบอกฟ้าซ้ำๆว่าเธอได้จากไป สิ่งที่อยู่ในหัวใจ ของฉัน จึงกลั่นเป็นน้ำตาฉันไม่อาจร้องขอให้เธอกลับคืนมาได้ไหม จึงเขียนความรู้สึกภายในกลั่นเป็นจดหมายผ่านสายลม ส่งให้ดาวดวงใดดวงหนึ่งที่ส่องนวลไร้แสงได้คม และหวังว่าดาวดวงนั้น จงเป็นเธอ
เปลี่ยนอารมณ์จริงเปลี่ยนอารมณ์จริงนะครับก็
เปลี่ยนอารมณ์
เศร้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าการถ่ายทอดออกมาด้วย อารมณ์การร้อง แล้วก็น้ำเสียงที่ผมฟังดูแบบมันเศร้าก็คือเศร้าไปจริงๆเลยนะครับเนี่ย
แต่มันก็แฝงเป็นความเศร้าที่ผ่อนคลายได้ด้วยจะสังเกตดูตอนท้ายของเพลงผมจะ
อืม ครับ
แฝงความรู้สึกหนึ่งเข้าไป
ครับ
ประมาณว่าทุกคนต่างที่มาแต่ก็ล้วนมีที่ไปไม่ต่างกัน เหมือนว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย
คือพูดง่าย
ช้าเร็ว
ชุดเดียวกันมันก็ทุกคนก็ต้องตายกันทุกคน
ใช่
คุณแอ๊ด โฆษิตนะครับก็ มีอัลบั้มของตัวเองครับคือเป็นซีดีเลยถูกไหมครับเป็นซีดีเลย
เป็นซีดีแล้วก็จะทำเป็น USB ด้วยก็ทำเป็น
USB ด้วย
box set เหมือนเราอ่านหนังสือ
อ่า
เราได้ มันหนังสือเป็นเล่มกับหนังสืออีบุ๊ก ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันหนังสือเล่มมันได้สัมผัส
อ่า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  อ่า อืมครับ
มันความรู้สึกมันให้อารมณ์ของกระดาษ
ครับ
เหมือนซีดีเหมือนกัน
ครับ
ฟังสตรีมมิ่งมันก็เหมือนฟังแล้วผ่านไปเราไม่ได้
อืม ครับ
มันไม่ได้อ่านอะไรอ่ะอย่างซีดีนี่มันจับต้องได้มันได้สัมผัสกระดาษมันได้ดู
ครับ อ่า
ได้อ่านเครดิตได้อ่านความคิดของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็เขาอาจจะเอาไปสะสมใส่ในคอลเลกชัน
อืม ครับ ให้เป็นของสะสมได้ใช่ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็เอาไปโหลดลงคอมก่อน
ครับ
แล้วก็ฟังในคอมครับแผ่นก็เก็บเป็นของสะสมอะไร
อืม ใช่เพราะว่าของพวกนี้อย่างที่บอกครับมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
มันจับต้องได้อย่างที่บอกนะอย่างย้อนกลับไปอย่างยุคเรา <laughs> อย่างยุคเราตอนเด็กเนาะพวกเทปซีดีอย่างที่บอกอ่ะผมซื้อมาก็ต้องแกะดูข้างในแล้วโอ้นั่ง
เรา อ่า ต้องมานั่งแกะอ่าน
มีเนื้อเพลงโอ้มีรูปมีอะไรดูนะ
มีเนื้อเพลงใช่ ใช่
เก็บทนุถนอมอย่างซีดีก็เหมือนกันเพราะ <coughs> ปัจจุบันเนี่ยครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ
อ่า
มันไม่มีผลิตออกมาคือมีเหมือนกันแต่น้อยมากนะครับน้อยน้อยจริงน้อยจริงผมก็เลยแบบเอ๊ะ
น้อย
อยากรู้ความรู้สึกของคุณแอดว่าเอ้ยทำไมถึงเอาซีดีกลับมามันโอเคสำหรับคนที่ชอบสะสม
เออ
ที่ชอบเก็บมีกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับมีกลุ่มแล้วผมเหมือนกันผมก็ชอบอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ มีกลุ่มนี้อยู่ แต่ซีดีเสร็จก่อนอันนี้เอามาให้เอามาโชว์ตัวอย่างก่อน
อ๋อไหนขอชมหน้าปกหน่อยครับ อ๋อสวยมากเลย
สังเกตว่าผมจะทำเป็นแนวแบบ ออกคลาสสิกคลาสสิกหน่อย
โอ
เป็นกระดา
้
ษเก่าอะไร
นี่นะครับก็ เท่มากนะครับ11เพลง
10เพลง11 track มัน
อ๋อ11แท็ก
จะมีเพลงฟ้ากว้าง acoustic version
อ๋อ อ๋อครับดูเหมือนปกต่างประเทศ <laughs> อินเตอร์เลย <laughs> เท่มากเท่มากนะครับ
เอาไว้สะสมเดี๋ยวดูด้านในนะ
อืมครับ นี่ก็คือแผ่นก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
จะเน้นขาวดำ
ครับผม โอ้เยี่ยมเลย
ของซีดีก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะที่แรกก็ว่าจะทำเป็นเทปอยู่เหมือนกันแต่ว่าดูแล้วมัน
แต่เทปนี้ต้นทุนสูงนะ
ต้นทุนสูงมากต้นทุนสูงมากแล้วมัน
<laughs> เทปนี้ต้นทุนสูงอยู่นะ
เกรงใจคนจะซื้อด้วย <laughs> ต้นทุนสูงแล้วก็ราคาขายมันก็อาจจะสูงไปซีดี USB
เออ ผมอันนี้คือออกมาผมหนึ่งคนแล้วล่ะ ที่จะต้องอุดหนุนแล้วก็ต้องเก็บสะสมเหมือนกันอ่ะคราวนี้ช่วงสุดท้ายนะครับของเราแล้วนะครับก็อยากจะให้ คุณแอดโฆษิตนะครับ ฝาก ช่องทางในการติดตามผลงานครับผมว่าติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไง
ก็ มี Facebook Fanpage นะ
ครับ
พิมพ์ว่าแอดโฆษิตภาษาไทยก็ เจอ
ครับผม
แล้วก็ Instagram ก็เป็น แอดโฆษิตภาษาอังกฤษ YouTube Channel
YouTube ครับผม
แอดโฆษิต Official ภาษาไทยกัน ถ้าพิมพ์แอดโฆษิตก็ขึ้นละ
ครับ ฝากผลงานนะครับของคุณแอดโฆษิตด้วยนะครับถ้าไปเล่นสดที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับของคุณแอดโฆษิตครับผม
ได้ครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม แล้ววันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบพระคุณมากครับคุณแอดโฆษิตมากครับที่มาเยือนนะครับผมครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณ ยินดีครับขอบคุณพี่หนึ่งด้วยครับ
คลิปหน้าต่อไปนะครับว่าจะมีศิลปินท่านใดนะครับมาเยี่ยมเยียน BARBER Music ของผมนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับรายการเล็กๆของผมนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปกดติดตามเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับ แล้วก็นะครับถ้าอยากตัดผมนะครับก็มาเจอกันได้ที่ Barber Man นะครับนวมินทร์ซอย 42 นะครับแยก 5 นะครับมาเจอกันได้เดี๋ยวผมตัดผมให้คุณแอดเลย
ตัดให้ผม อันนี้
เดี๋ยวตัดให้เลยนะครับวันนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ